อยากให้ตัวเฮ็ดอย่างไร
บ่ให้น้องไปเอา
เออ
ท่านไอ้ยามไปท่านไอ้ยามไปแล้วปะ
มักเติบอยู่หมายความว่านี่นะ มักกินอยู่เนาะ ให้มากินก็เก็บไว้อันมาบีบเอาใส่ ใส่ขวดน้ำไว้เลยนะ ใส่ขวดแก้วมันยังดี ถ้าเป็นขวดพลาสติกนะมันคือ
ลุงจะเอามา ลุงเอามา
อืม เอาไว้รถเอาไว้รถเรือนลุงมีสองขวด
บ่เอาเมื่อสิบีบให้ใส่ตุก
เออตัวไว้รถอันนี้มันเมนอย่างมันเลย นี่นี่ ตัวนี้มันนี่
ไข่มันบ่แม่
ตัวนี้นี่มันสิดีต่อร่างกาย
นางมันบ่
บ่อันนี้มันเอิ้นว่าอย่างมันวะ
ขี้ดินมัน
อันหยังเอิ้นว่า
ขี้ขี้ดินมันนี่
บ่แม่นเอิ้นขี้ผึ้ง
ฮะ
นี่
ใส่แก้ว
เขาเอิ้นไข่มัน
ไข่เผิ่งบ่
ใส่บ่
หัว
ใส่บ่บ่บุญ
หัว หัว ลุงอยากให้ตัวกินนี่นะตัวนี้มันน่ะ
บ่
น้อยหนึง
บ่มักอืม
อืม มันสิหอมหอมแบบ หอมแบบบอกบ่ถึกน่ะ
อืม
พอบ่
พอแล้ว
อืม
หวานเลย
อืม โอ้ยมาพ่อผ้าเข่าอีกแล้วโอ้บ่แม่นเนาะ ศพมาดิ
สบายดี
โดยสวัสดีน้องเอา ซื้อมาฝาก อ่า ลดลดน้ำหนักได้นี่นะแม่นบ่เฮ้ยเคยว่าเคยว่ากินหมากนี่ลดน้ำหนักว่าเขาเจ้าว่า
ใช่ว่ากิน
เอ้าเขาเจ้าว่ากินแก้วมังกรแหละอ่าสีเศร้าอยากเข้าอยากน้ำก็ลด หุ่นมาซั่นว่า เอ้ย
กินเมียง
โดยกินส้ม
กินส้ม
โดยอันนี้เพิ่นเอิ้นกินส้มเมี่ยงนี่คือ อ่าตำกล้วยหรือว่าประเภทอ่าอันนี้คันส้มนี่คือ อำขามอ่า
มาเด้อกินส้ม
โดยกินส้มกินส้ม เออมามามาพี่น้องเอ้ย มาพ่อกันอันว่ากินอีกแล้วบาทที่นี่ก็ได้ อ่า เบิ่งลองซิมดู บ่มีบ่มีมีดบ่นะ
นี่
อ่า
ท่าน อันนี้ไอ้นั่นก็อาจารย์ป่ะนั่นก็ได้ตั้งมันก็ไอ้เจ้าท่าน
จับสิแล้วนะหัวให้พี่ให้น้องอยากน้ำเลยนะ มะม่วงลุงซึ่งมาฝากว่านนี่บ่นี่
อืม
ยังบ่เบิดอยู่นะมาพี่น้องมา
บ่ได้กินเมื่อวาน
อืม
มาพูดกินส้ม
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เอาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เออเรามีหล่อเลยใช่แน่เนาะ เออ คนก็คึกๆมาอยู่เลย
แซ่บอยู่แล้วนางเนาะ
ใกล้ได้เนาะ
พอดีเจ็บท้อง
อืม
ได้กินสมบ่
อร่อยมากมา สบายดีเด้อ
กินเจ้าบ่ กินเจ้าบ่เฮ้ย
จังหวะ ภาษาจีนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดกล้องข่อยไว้นะเดี๋ยวข่อยจะมีถามน้องเพิ่นตามหลังข่อยกินก่อน
เลยเลย
โดย
กินได้ไหม
กับพูดกับพูดดีโดได้พอถึงเลยกันแล้วก็เอาคายให้ข่อยกัน อันนี้นี่คือของ แม่น้องสมใจพี่น้องไง โมเมนต์มาของน้องสาวแล้วเนาะ
ของชาวลำยองเหรอวะ
ของสาวลำยองพี่น้องเนาะอันนี้นะ
คนขี้ไล่ได้มันแก้วมังกรขี้ไล่ดิ
โอ้ยเยอะฉันซี่ได้ลำยองนะมาแก้วมังกรเจ้าตั้งขี้ไล่อีหลีดอ เออ
ข่อยว่าเจ้าขี้ไล่เจ้ายังขายของขี้ไล่ข่อยอยู่บ่
อ่าหน้าสาวของน้องสมใจพี่น้องไง อ่าหน้าสาวของน้องสมใจเพิ่น เอามาแก้วมังกรมาขายให้ตอนแรกแล้วว่าสี่สิบได้บุญเลย สี่สิบคอยเบิ้งเลยเขาว่าเอ้า เราสามสิบก็ซอยแน่แล้วว่ะข่อยก็เลยโอ้ยสามพันซะว่ะ เราว่าโอ้สี่สามสิบซะแล้วก็เลยเอาถึงเราสามสิบพันกี่ อันนี้แหละเพิ่นว่าอยู่ว่าเอ่อขี้ล่าอยู่แต่ข้างนอกแต่ว่าข้างในก็ อ่าถือว่าใช้ได้นะนางเนาะ
โดย
อ่าใครกว่างามนอกกับเน่าในได้เพียงไงนี่แบบ เน่าข้างนอกแต่ว่างามข้างในพอกินได้อยู่ว่าไงซับบ่ถือว่า น่าเกลียดปานใด เนาะอ่า กินข้าวกับหยังเฮ้ยมื้อ
หนู
กินข้าวกับแกงหนู แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
แซ่บอยู่ได้หนูมาแต่ทางไหน
บ่จันเลย
บ่จันเอามา เออโดยโดย อ่าอย่าย่อเรื่อยเลยเด้อเข่าเด้อ เอ้าไม่ว่าล่ะ
เป็นหยัง
อ้าวเพิ่นดูบ่ได้อ่านมั้งว่าคอมเมนต์ในช่องลุงช่องหมู่บุญน่ะ เพิ่นยังว่ามาเทื่อใดย่อทุกเทื่อย่อทุกเทื่อ เข่าร่องเบิดแหละยังไปกินน้ำอยู่ซั่นว่า อยากอายได้เหรอแม่นอยู่กับเพิ่น ก็ย้อนเพิ่นเว้าถึกอะไรจังยังอายนะเพิ่นเว้าถึกอะไรยังอาย แต่ว่าคันหิวก็กินอยู่ได้พี่น้องไอ้น้องยอมาก็บ่ได้ปฏิเสธดอก หิวก็กิน เฮ็ดได้ซั่นน่ะ อ่า พ่อหัว มื้อใดสิลงเยี่ยมพ่อเจ้า
ประมาณอาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าเนาะน้องเนาะ อ่า คือมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ อาทิตย์หน้านี่คือมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เนาะ มื้อนี้นะ อืม สินั่งรถลงไปเองบ่หรือว่าเมื่อพร้อมกับเขาบุญบ่จันทร์หรือว่าได้ไดล่ะ ยังมือบ่ฮู้คือกัน
ถ้าว่าเพิ่นได้กลับก็สิไปสิลงนำเพิ่นเลยถ้าเพิ่นบ่ทันได้กลับก็
เอ อ แต่ส่วนหลายก็เพิ่นให้ไปเยี่ยมวันอังคารแน่น้องเอ้ย
สิจะ ฮะ
ส่วนหลาย แม่นหยังน่ะ
กระรอก กระรอก เพิ่งน้ำ
น้ำผึ้ง
สิซื้อบ่
เพิ่นขายจังได
ขายยังน่ะ
น้ำผึ้ง
โอ้
ใช้ใช้เบิ่งหาอ้ายเบิ่งหามาเบิ่งพี่ดูหา น้ำผึ้ง โอ้ โอ้งามอีหลีบ่บุญ
อืม
อ้าย
งามเลย
อันนี้หัวน้ำมันเนาะ
แม่นแหละ
อืม
ยังจิแยะ
น้ำผึ้งเดือนเก้า
น้ำผึ้ง
เดือนสิบบ่
เอออันนี้เพิ่นเอิ้นน้ำผึ้งดอกเทิน
เดือนสิบเอ็ด
หอมแท้วะ
ซื้อ
ขายเท่าไหร่อ้ายนี่
หอม
เสร็จนึง
ชื่อไปเฮ็ดหยังบ่บุญ
อืมก็
เอาน้ำมันอะไรเนาะ
ข่อยบ่กิน
เจ้าบ่กินน้ำผึ้งบ่
บ่มันหวาน
บ่แต่ว่าส่วนหลายก็เอ่อเมนูนี้เราจะเอามื้อใส่ อันนี้
ใส่แก้ว
นะ ใส่ขวด
ใส่กระตุกก็ได้
ใส่กระทุกได้นั่นน่ะเนาะ
เราต้องบีบก่อนบ่
ใส่กระตุกก็มี
แม่น
ลองเจาะลองลองทางลองเจาะลองดอง
อืม
เอา
หือ
ใส่กระตุกก็ได้ บ่ใส่ถุงก็ได้ ซื้อมา
อีหล่าสิเอาบ่
บ่บ่ซื้อ ลงสิเอาเมื่อ
เอา ซื้อไว้แล้วก็ตัวก็ใส่ขวดไว้ตัวเฮ็ดไว้ใส่ขวดไว้ก็แบ่งกันคนละครึ่ง
แต่ไม่ไม่อันยันไม่ตาอาจารย์
นะ ซื้อขายทั้งคู่นี่บ่อ้าย
บ่เลย
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวขายทั้งคู่
เจาะเอาอยู่ไส
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
บ่
มัดแล้ว
ซีมึงอยู่หัวบ่อีไปซีมอยู่เนาะ
อืม
หวานเนาะ
แซ่บ
แซ่บบ่
น้ำผึ้ง
เอาแซ่บก็เอาเอาปลาไว้ ตัวก็เอาใส่ขวดไว้ไว้กินบ่ไว้กินก็ไว้ล้างหน้าก็ได้นะเอาอีหลีพี่น้องนี่แบบมันแบบว่ามันเฮ็ดให้เฮา
ผิวนุ่มบ่
อ่าหน้าแม่นแม่นตรงนี้แล้วเราสุดหลายแล้วนี่อยู่เฮือนก็มีอยู่สองขวดแต่ว่า อ่าอันนี้เอาไอ้อะ
อ่าขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆอ่า
ขอบเจอหลายๆ อันนี้เดียวคู่เดียวเดี๋ยวให้น้องหัวไปคืนเด้อ
เออจ้าจ้า
โดยคันว่าบ่เห็นบ่หยังก็ไปถามเอาอยู่เฮือนเลยนี่แหละ
จ้าจ้า
อ่า
อืม
ให้บุญบ่ชี้มึงบ่น่ะ
บ่ข่อยบ่ปานใด
หือ
บ่ปานใด
โอ้ยเดี๋ยวเข้าบ่ฉันนะอันนี้เพิ่นเบิ่งเบิ่งว่าเนาะ
ว้า
โอ้ กินเบิดนี่จำเว้าบ่ได้ดอกมื้อแลงนี่
เป็นหยังบ่นะ
อืม ห่าน ยัง
อ่า
ยังบ่ทันได้แอะแอะแอะเลย
มันออกสมๆเนาะนางเนาะ
จะหน่อยสิบ่ได้ใส่โคตรกินหมด
อืม
แล้วไปกินเนาะ
อืม
โอ้แซ่บหัว เนาะ
โดนแล้วบ่ได้กิน
โดนแน่บ่ได้กินอ่าขนาดว่ามักอยู่เด้ว่าเขาสิซื้อให้ก็ยังบ่อยากเอาคงเกรงใจเอาไว้ด้วยไว้ใส่ขวดไว้ อ่าอยู่เฮือนลุงยังเหลืออยู่สองขวด แต่ว่าคันว่าให้มันดีสุดนี่น้ำผึ้งนี่ น้ำผึ้งเดือนหาแต่ว่าอันนี้มันบ่รู้ว่า น้ำผึ้งอีหยังแต่มันรสรสชาติว่ามันส้ม
เอามันถึงน้ำ
คือน้ำผึ้งอยู่ดินเนาะ บ่แม่นผึ้งอยู่เทิง
อันนี้ผึ้งโกนบ่
เราเจาะเอาหรอวะอยู่ถามเรากินนี่
เขาขุด
อืมผึ้งโกน อ่าบ่บุญเจ้าบ่ซิมึงบ่
บ่ขอยัน
บ่นะบ่เป็นหยังนะอันน้ำผึ้งนี่มันบ่ค่อยเป็นหยังนะบุญ
เป็นแน่
ฮะ
มันสิเจ็บคอ
บ่เจ็บโอ้ย
กินหลาย
อ่ะ
กินหน่อยเดียวเจ็บ
มันสิหวานแห้งนะ
บ่หวานมันสมเนาะเนาะเนาะหัวเนาะ นี่คันว่านี่นี่
เอาลงเอาลงเจียวนี่บ่
ใส่แจ่ว
อืม
โอ้คักนะ
กินกับมะขามป้าเตอ
กินบ่ มะขาม
ฮะมะขาม เราฟ้าว่าเวียนนะเฮ้ยเว้ย
สิไปเอา
บ่มื้อหน้าก็มื้อหน้าก็นี่ล่ะบ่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 เป็นหยังดอกมื้อนี้นะตัวเมื่อยนะบ่อยากให้ตัวเฮ็ดหยังหลาย
บ่ให้น้องไปเอา
เออ
ท่านไอ้ยำไปท่านไอ้ยำไปแล้วไปแล้ว
มักเติบอยู่หมายความว่านี่นะ มักกินอยู่เนาะ ให้มากินก็เก็บไว้อันมาบีบเอาใส่ ใส่ขวดน้ำไว้เลยนะใส่ขวดแก้วมันยังดี ถ้าเป็นขวดพลาสติกนะมันคือ
ลงเอามา
อืม ไว้รถเอาไว้รถเรือนลุงมีสองขวด
บ่เอาเมื่อสิบีบให้ใส่ตุก
เออตัวไว้รถอันนี้มันเมนอย่างมันเลย นี่นี่ ตัวนี้มันนี่
ไข่มันบ่
ตัวนี้นี่มันสิดีต่อร่างกาย
นางมันบ่
บ่อันนี้มันเอิ้นว่าอย่างมันวะ
ขี้ดินมัน
อันอย่าง เอิ้นว่า
ขี้ดินมัน
บ่แมนเอิ้นขี้ผึ้ง
ใส่แก้ว
เขาเอิ้นไข่มัน
ไข่เพิ่งบ่
ใส่บ่
หัว
ใส่บ่
หัว หัว ลุงเนี่ยให้ตัวกินนี่นะ ตัวนี้มันละ น้อยหนึง
บ่มัก
อืม มันสีหอมหอมแบบ หอมแบบบอกบ่ถึกอ่ะ
พอบ่
พอแล้ว หวานเลย
อืม แต่ว่าเขาเบิ่งในคลิปนะ
บ่กิน
เขาเบิ่งในคลิปนะเขาบอกว่าอันนี้มันนี่ มันสิดีกินแล้วมันสิดีต่อร่างกาย
แต่น้องบ่มักกิน
ตัวนี้นะอันนี้มันว่า
กินแต่น้ำ
มันสิดีต่อร่างกาย อ่า เพิ่นว่ามันสิดีต่อหยังวะไหนหยังวะ หยังก็ตามแต่แต่ว่าดูแต่ว่ามันดีต่อร่างกายหั่นแหละสำหรับพ่อรถ เจ้าบ่อยากนะหัวนี่มันเนาะ อ่า ถ้ากินข้าคุได้พี่น้องครับบัดนี้ แต่ลุงมันมากินตัวนี้มัน รู้สึกว่ามันบ่หวานแห้งแต่มัน รสชาติมันสีหอม
อืม
หอมมันมัน
อืม ขี่มัน
อ้าย
ใช่ <laughs>
ขี้ผึ้ง
อืม
ขี้ผึ้ง
อืม
ตอนนี้บ่ตอนเป็นเฮ็ดเทียนน่ะ
อืม แม่น
เห็นยัง
เฮ็ดเทียนเด้
เอาก็เฮ็ดเทียนใช่วันนี้
แม่น
ใครวะ
เอาบ้านลุงกับมีแต่เทียนนี่นะ
นี่แหละเทียนผึ้งเพิ่นเอิ้นเทียนผึ้งนะ
นะ เทียนเพิ่งในส่วนลายนะครับที่เจ้า
เอาเฮ็ดได้ได้
ส่วนลายเนี่ยน้อง
ให้มันเป็นเทียน
เอามา นี่ เพิ่นสิเอาแบบนี้แล้ว เพิ่นก็เอาไปคางไพ่นะบ่บุญเนาะเพิ่นเอาไปคางไพ่แล้วเพิ่นมาสีใส่
อืม
ฝ้าย เวลามีงานแต่งน่ะเพิ่นเฮ็ดเทียน อ่าฟ้าขวัญเพิ่นจุดเทียนในปลายฟ้าขวัญหั่น ส่วนลายเพิ่นเอาเทียนเทียนนี่ เพิ่นบ่ใส่เทียนไขถ้าเทียนไขอะไรมัน มันหยาด อ่า
เทียนผึ้งมันบ่ย้านเด้
หน่อย
จะไม่ยังเวีย ชื่ออะไรมา
เก็บไว้แล้วแบบนี้แต่รู้สึกว่า บ่ได้หวานรู้สึกแต่ว่ามันเปรี้ยว
อืม
เปรี้ยวน้ำเนาะนางเนาะ
เออ
<coughs> มันสมสมสมน้ำน้ำหวานน่ะว่าสินะ
แม่มันสิตอบ
โอ้ถือคนแล้วเจ็บท้องแล้วนี่นะ
ฮะ
เจ็บท้องจำได้
บ่เพิ่งโกนนี่เลย
อ่า
เพิ่งโกน
อืม
เหมือนเพิ่งเหมือนเพิ่งห้างเพิ่งห้างน่ะยามนี่จังไดมันก็บ่มีอันนี่มันน่ะ
บ่มีน้ำ
น้ำมันน่ะ
มันเบิดยามมันดิ
มันเบิดยามมัน คือเพิ่งเพิ่งห้างมันมีแต่เดือนอ่าเดือนสิบสองฮอดเดือนห้าคือจบเดือนห้านี่คือเบิดเลย
อืม อืม
อ่าถ้ามันแซ่บสุดเลยคักสุดก็คือเพิ่งเดือนห้า อ่าเห็นบ่ไอ้ไหมไทยแล้วบ่อ่ะ
ว่า
เอ้า น้ำผึ้งเดือนห้า
เดือนห้าหน้าแล้งบ่ <laughs>
<laughs> อ่าดูนี่กะอันนี้พี่น้องก็ชื่อกันว่า เพิ่งให้น้องหัวถือใจมากกี่ดอกวะคนแห้งหวานกินน้ำผึ้งเข้าไปแห้งหวานมาที่นี่นะ เขาทาเลย คิดไปดูด้วยนังเด้อ บ่บ่ต้องเอาลุงบ่ต้องบ่ได้เอามือเราเก็บไปด้วยก็ขั้นไหนเอาใส่น้ำไว้เออยามบ่แรงมากข้าเจ้าอยากกันว่าให้นา
จริงเหรอ โอ้พอดีเขามาแล้วเขาจะกินมัน
ขาวแต่ก็ ใครมา
แม่น้อง
แม่เจ้านะ เออกินกับข้าวไอ้หน่อยเนาะ
บ่ได้ บ่ได้ใส่ขวดแล้วเขากินในนี้แล้ว
อืม เห็นน้องกินเนี่ยมือพ่อมือพี่น้องก็ดูดพาดูดมันไง นะน้องหัวเนาะ เข้าท่าเข้าท่า เอออันนี้ตัวบอย่างน้องหัวตัวสร้างเป็นแท้ มันบ่แซ่บดีนะ มันเปรี้ยวว่ะตัววะ
บ่บ่
ตัว ฮะ คือว่าลองซีมันก่อนแหน่ เพราะว่าบ่มากก็บ่เปิดใจครบเลย เนาะ น้องมาบุญ บ่มากก็บ่เปิดใจครบเลยว่ะ
บ่น้องเป็นคน อันใดที่น้องบ่มักกินน้องจะบ่กิน
อืม เคยกินนะ แบบนี้ตัวเคยกินนะ
แบบใด
แบบที่ลุงกินนะ
บ่
อืม อืม โจมาแล้วมาบุญได้มาขามมาเนี่ย
แม่ปักนะ
มาบุญมา
เอาเอา
ไปค้ำจากไหนมา
กินเนี่ยเลย
ม่วงไงที่เมื่อกี้ที่
อืม
เจ็บท้องกับยานได้บัดนี้
โดยบ่ย่านนะย่านเนี่ย
อืม
มาพี่น้องเอ้ย
อืม หวานบ่
แซ่บ
ผัดกินตอนกินอะมันหวานผัดปลามันขม
มันเป็นเพิ่งนะบ่
ๆแม่น
มันส้ม
บ่มันขมๆผัดปลานะ
ขมบ่ ถ้าว่ามันส้มนะเอาไปลงมา อืม พอ สุดติ่งเลย อ่ะได้เดี๋ยวบ่บุญ
ชิมหะ
เอาหัว บ้านตัวไม่ได้เอาไม่ได้เอานี่บริษัทนางเห็ดเทียนจ้ะ
บ่มันแต่ก็ซื้อเอา
คือเทียนไข่นะมั้ง
อืม
เทียนเหลืองนะมั้ง โอ้เอาละอ่ะไปไว้ หลายเติบได้น่ะ
เอากินกว่า
บ่พอละพอละกินอะไรบ่ได้คือบ่บุญบ่ละ
อืม เดี๋ยว
อื่นสิบ่ฮ่าบ้าบ้า
ซื้อ
เสียงบ่มีเลยเอา
ซื้อยากินแนวอื่น เป็นหยังคือเจ็บคอแล้ว
แสดงว่าข่อยแสดงว่าข่อยหาแต่ลูกกันว่า บ่สบายเอ้า
เอ้าตัวนี้มันแม่นสีนี้
โอ้ยเอื้อยขี้ไล่เท่านี้แฮงขี้ไล่เจ้าเนาะ
ตัวนี้
อืม เอาสองอย่างสามอย่างมาขายปนกันบาดทีนี้
หวานนี่ หวานแห้งนะ
ฮะ บานเนาะ
มันเป็นหวานแห้งครับ
เอาหัว กินนี่ต่อนะ
จะสิกิน กินหลายอย่างหลายแนว แล้วเจ็บท้อง
เอากินโนด บ้าไผพาเว้า บ่เจ็บบ่เจ็บแน่ท้องเลย
บ่หวานส้ม
ส้ม
ส้มบ่
สุดใจจะอยู่
เบิ่ง ส้มดีบ่
ส้ม
หืม
ฮะ
จาง
จางเหรอ
อืม
ส้มนะบัวเนาะ
หวาน
เดี๋ยวเฮาเดี๋ยวเฮากินน้ำเผิ่งเดี๋ยวเฮามากินนี่มันจะเคยส้มบ่
หวาน
หวานบ่
อืม ไม่ใช่
คือว่าบุญว่าแหละ ส้มน้ำหวาน แต่ผมกินน้ำตาลอันน้ำน้ำเพิ่งนะ มากินโอ้ย โอ้แห้งหมดแดงนี่ ระวังยากอยู่ดอกแรงนี่นะ ไม่เกินสั้นนี่บ่ของมายาวน่ะดูว่าตัวไหน
ของขวัญ
ของเจ้าบ่ อันนี้มันจะน้ำเซ่บ่เนาะ
โดย
ไปฉันมาบุญเลยเดี๋ยวมันสิค่ำปะ เลาะขึ้นไปเทิงคนน่ะพี่น้องเอ้ยอ่าวันนี้ก็มาเยี่ยมอีลาหัว มาแล้วตอนเช้าหันบ่ได้อันทายน้องเพิ่นขอบใจหลายเด้อนั่งเด้อ
โดย
เด้อ เอาไว้เก็บไว้เด้อเด้อน้ำผึ้งเด้อ เด้อ
ขอบใจหลาย
เด้อเด้อปะปะปะ
โดยไป
พี่น้องเอ้ยเดินทางก่อนบัดนี้เนาะมันค่อยค่ำลงแรงแหละมีแต่ว่าพบพ่อกันมาคลิปหน้าเนาะพี่น้องสิขึ้นไปพุ่นละบัดนี้ ทางบ้านสกีพุ่นละอ่ามา เยี่ยมมายามเพื่อนอีลาหัวเพิ่นอ่า เพิ่นก็ย่อหมักม่วงหมักกันว่า ขามมาให้กิน ขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะพี่เนาะเดือแต่น้ำแต่ในแต่บ่ได้มีไส้บัดทีนี้ก็ได้ อ่าอยากให้น้องเพิ่น อ่ามีน้ำมีในใส่น้ำคนอื่นเขา อ่า ฟังเมืองไปเนาะพี่เนาะน้องว่าอย่าลงไปเยี่ยมพ่อแน่เพราะซั่นว่า เป็นกำลังใจให้อีหลาเพิ่นแน่เนาะพี่เนาะ ขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะพี่น้องเด้อไปแล้วบ๊ายบายสบายดี